ฟรีนะจ๊ะแวะมาชิมได้นะคะ หรือจะเป็นเหล้าหมาใจดำก็ชิมได้นะคะ
หมาใจดำชิมไหม
เหล้าอะไรนะ
เหล้าหมาใจดำค่ะ
เหล้าหมาใจดำขอชิมหน่อยครับ
ได้ค่ะ
ดีๆหมาใจดำ
เราลองชิมตัวดอกไม้เนาะ
นี่ดู ดูน้องเด็กน้องหล่อไหมนะ
กี่ดีกรีครับ
40ค่ะ ตัวนี้ 40 แต่ถ้าเป็นเอสเบอรี่ เป็นลิ้นจี่เนี่ยจะ 30
อืม
ตัวนี้จะแรงหน่อย
หมาใจดำนะครับ อืม
เป็นไงดีไหม
แรงดีชิมได้ด้วยค่ะ
เอ้ไม่เป็นเลยเพิ่งได้ยินเนี่ยว่าเหล้าหมากินอ่ะ
เหมือนน้ำมันก๊าซอะ แรงแรง
แรงอยู่ อันนี้เป็นไวน์1 ปีไวน์องุ่น ดื่มง่ายๆเลยค่ะตัวนี้
แรง
ค่ะ ไวน์จะมีทั้งแบบ1 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี
ต้องค้างนานๆถึงจะดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าอยากได้อารมณ์ไวน์จริงๆอ่ะแนะนำเป็นตัว
ไวน์อร่อยไวน์อร่อย
3 ปี
หวานหวาน
อืม
4 ปี 5 ปี
3 ปีกี่ตังค์
ถ้า 3 ปี 380 ค่ะ
380เหรอ
ค่ะ
ทำไม